สวัสดีครับพบกับบ่าวแทนนะครับผมฟอร์ดพระนคร Channel นะครับผมวันนี้จะพามาชมรถแต่งหล่อๆนะครับผมคันข้างหลังผมนะครับผมเดี๋ยวไปชมรอบคันคร่าวๆนะครับผมว่ามีการแต่งอะไรบ้างครับเชิญเลยครับ รถรุ่นนี้ครับผมเป็น ดี บี แอล ครับผมขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมเป็นกระบะ Next Gen สี่ ประตูนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรครับผมเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดครับผมแต่งดุๆเต็มๆครับผมพร้อมล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับแล้วก็ติดฟิล์ม ติดกันศาสตร์ roll bar เรียบร้อยครับผมและกันชนหน้าเป็น Hamer ครับผมเดี๋ยวไปชมทีละจุดนะครับผมว่ารถรุ่นนี้เขาแต่งอะไรไปบ้างครับผมอ่ะลืมบอกราคานะครับราคาคันนี้นะครับผมขับเคลื่อนสี่ล้อนะเป็นรุ่นสปอร์ตราคา หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมอ่ะเริ่มจากกระจังหน้าก่อนนะครับผมกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี เป็นโฉมเดียวกับ Raptor โฉมปัจจุบันของเรานั่นเองนะครับผมแถมมีไฟมินิ แอล อี ดี ให้ด้วยนะครับสามดวงนะครับผมและเราก็ติดตัวหนังสืออะคริลิกคำว่า Ranger ครับผมตรงที่ฝากระโปรงให้ความหล่อและความเท่โดยเฉพาะนะครับผมอ่ะ ไฟหน้าของรุ่นนี้นะครับผมเป็น reflector นะครับผมแล้วก็มีไฟหน้า C-cam ด้วยนะครับผมตัวนี้ครับนี่ครับเป็น C-cam แล้วก็เวลามองกลางคืนก็จะดูได้ว่าหล่อมากครับผมแล้วก็เด่นชัดเลยครับผมว่าตัว แอล อี ดี ของเราเนี่ยครับผมเป็น C-cam เนี่ยทำให้เราเรามีมิติของความแกร่งดุดันไม่เกรงใจใครก็ต้อง Ford Ranger ของเรานั่นเองนะครับผมอ่ะเริ่มจากด้านบนเสร็จแล้วครับผมลงมาด้านล่างครับ ด้านล่างนี้ก็คือจะเป็นกันชนหน้านะครับผมกันชนหน้ายี่ห้อเขานะครับผมเป็น อ่า Hamer นะครับผมรุ่นของเขาเป็น King Series นะครับผมพิเศษของเขานะครับผมก็นี่ครับก็จะเป็นมีห่วงลากได้ สามจุดห้า ตันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ด้านล่างครับผมเขาเรียกว่ากันแคร้งครับผมมีสีแดงๆด้านล่างเนี่ยครับผมเหมาะสำหรับสายลุยโดยเฉพาะนะครับเพราะว่าเวลาเราออกลุยป่าลุยเขาอะไรเงี้ยก็จะ save ห้องเครื่องเราได้เป็นอย่างดีนะครับผมตัวนี้เนาะครับแล้วก็เราสามารถรองรับสายวิ่งครับผมสายลากจูงครับผมได้เลยครับแค่เปิด ตรงนี้ก็สามารถ ได้แล้วนะครับผมนะมาดูด้านข้างครับผมด้านข้างเรามีการแต่งใส่ซุ้มล้อนะครับผมทรงหมุดนะครับ ขนาดหกนิ้วนะครับผมตัวนี้เนาะครับให้ความหล่อและเท่ครับผมดุดันไม่เกรงใจใครแล้วก็ match ด้วยล้อแม็กครับผมขนาดแม็กนะครับตัวนี้ รถรุ่นนี้มีการยกขึ้นสองนิ้วนะครับผมก็บอกก่อนได้เลยครับผมใส่ สองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับก็ใช้สำหรับลุยโดยเฉพาะเรามีลายแม็กให้เลือกนะครับผมหลายลายมากครับที่ฟอร์ดเกษตรของเราที่นี่ที่เดียวนะครับผมนะเริ่มที่แม็กเสร็จแล้วมาดูด้านข้างครับด้านข้างเรามีการติดฟงติดฟิล์มใส่ราวหลังคาให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือติดเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับราวหลังคาติดฟิล์มขนาดหกสิบรอบคันหน้าเต็มหกสิบแล้วก็รอบคันหกสิบนะครับแล้วก็ใส่ถ้วยกันรอยครับผมรองกันรอยเรียบร้อยครับผมเวลาเปิดเข้าเปิดออกก็คือจะได้ save ตัวถังของเรานั่นเองนะครับผมมาดูด้านหลังเลยเห็นไหมครับเวลาใส่ซุ้มล้อแล้วก็มันจะดูแบบดุดันมากเลยครับผมเห็นไหมครับ ดูแล้วแบบอยากเป็นเจ้าของแน่ๆเลยใช่ไหมครับผมตอนมาดูด้านหลังเลย ด้านหลังนี้ก็คือเริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมคำว่า เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับผมตัวนี้ อันนี้ก็คือครอบฝากระโปรงท้ายนะครับผมตัวนี้ แล้วก็เว้าตรงที่โลโก้ด้วยครับ เวลาเราใส่เกียร์ถอยนะครับผมก็จะได้เห็นด้านหลังได้ชัดเจน เพราะว่ามีกล้องกล้องเห็นระยะถอยครับผมมา แล้วก็ติดตัวหนังสืออะคริลิกครับผมเห็นไหมครับคำว่า Ranger นะครับผมสีดำๆเนี่ยตัวหนังสืออะคริลิกนะครับ แล้วก็ให้มัน match กับ ครอบฝากระโปรงท้ายที่มันเป็น ออกสไตล์ดุๆแล้วก็ออฟโรดนะครับผมถ้าไม่ติดก็ไม่หล่อตรงๆเลยครับผมอ่ะมาดูที่กันชนท้ายนะครับกันชนท้ายตัวนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับผมก็กันชนท้ายของเราเป็น Hamer นะครับผมเป็นกันชนท้ายเหล็กเลยครับแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะครับขนาดถอยนะครับเวลาเราถอยปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นกล้องด้านหลังก็ได้ชัดเจนเหมือนกันแล้วก็ตรงนี้ครับตรงเว้าๆอย่างเงี้ยก็สำหรับรองรับเซ็นเซอร์ถอยนะครับผมตัวนี้แต่สำหรับรุ่นสปอร์ตนี้รุ่นนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์จากโรงงานนะครับถ้าติดตั้งเพิ่มเติมก็ได้เหมือนกันนะครับผมตัวนี้อ่ะลงมาด้านล่างครับด้านล่างก็จะเป็นห่วงลากจูงครับผมคำว่าห่วงลากจูงโอเมก้าครับอันนี้ก็ทำเป็นสีแดงๆสามารถลากจูงได้ สามจุดห้า ตันเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้เนาะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ครับผมตอนนี้ครับช่องอะแดปเตอร์รองรับเวลาลากเรือลากรถอะไรเงี้ยก็ลูกค้ารายนี้เลือกเป็นอ่าเขาเรียกฝานกแก้วปะฝานกแก้วครับตัวนี้ก็สามารถคล้อง แล้วก็ลาก สามจุดห้า ตันได้เลยครับผมตัวนี้เนาะครับเห็นไหมครับรอไม่เกรงใจใครครับก็ต้องเป็นรุ่นนี้แหละครับแต่จริงๆอยากให้แต่งแบบนี้นะครับผมสำหรับสายออฟโรดนะครับ ตรงนี้นะครับผมเขาเรียกว่า roll bar ครับผม roll bar ของค่าย Hamer ของเรานั่นเอง roll bar บางคนเขาบอกว่าติด roll bar ไว้เพื่ออะไร เวลาคนที่เขาออฟโรดนะครับผมเวลาไปเขาไปป่าอะไรเงี้ยเวลามีการพลิกคว่ำของรถนะครับผมก็จะได้ save ห้องโดยสารเพื่อจะไม่ให้ห้องโดยสารยุบเท่านั้นเองนะครับแต่ติดก็ดีนะครับสำหรับสายออฟโรดแนะนำเลยครับ ใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับผมสำหรับรุ่นนี้แต่ถ้าไม่ติดก็ไม่เท่นะครับผมสำหรับออฟโรดเนาะ โอเคก็ ชมรถของเรารีวิวคร่าวๆไปแล้วนะครับผมถ้าลูกค้าสนใจนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ของบ่าวแทนฟอร์ดพระนคร Channel นะครับหรือช่อง YouTube ด้วยนะครับผมบ่าวแทนฟอร์ดพระนคร Channel ครับลูกค้าสามารถ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้บ้านถึงบ้านเลยครับฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับและก็เรามีบริการส่งรถถึงบ้านนะครับผมทั่วประเทศ โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามไลฟ์หรือว่า คลิปวิดีโอสวยๆหล่อๆของ Ford Ranger ของเราโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Give it to me like.
I love you. Give it to me like.